สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสกูทุกคนเด้อมันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาราสวรรค์เนาะมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่ง อันแห่เคยเนาะแห่เคยอยู่ฝั่งลาวมื้อนี้ก็อยู่บ้านโนนสำราญหรือว่าบ้านนากอยนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะแห่เคยแล้วแล้วเฮาสิพาเบิ่งตอนแห่เจ้าสาวเมื่อเฮือนฝ่ายซ้ายเนาะหลังจากที่ฝ่ายซ้ายแห่มาเฮือนฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายหญิงก็สิแห่เมื่อเฮือนฝ่ายซ้ายอีกมาขึ้นเฮือนหญ้าเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้เฮาจะพาเพิ่นพาเบิ่งตอนเพิ่นแห่เคยมาเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังแห่เคยมาตอนนี้ก็ คนบ้านเดียวกันเนาะก็ เป็นงานใหญ่เลยทีเดียวอะไรเนี่ยอันนี้เป็นพระควันของฝ่ายชาย เนี่ยแห่ เสียดายบ่มี เครื่องเสียงบ่มีเพลงเพิ่นเปิดเนาะ อันนี้เป็นพระขวัญ หลังจากที่แห่เคยมาแล้วก็จะแห่ไพ่มาขึ้นเฮือนหญ้าอีกเนาะ อันนั้นก็สิเป็นเสาลงเนาะเพิ่นมาขันประตูเงินประตูทอง
พี่มาอยู่พี่ก็ได้พี่
ที่เพิ่น ประตูเงินประตูทองเนาะที่เพิ่นเอาผ่ากั้นเนาะนี่เป็นทีมเจ้าสาวแหละหรือว่าหมู่เจ้าสาว คุณน้องพี่น้อง เคยเพิ่นกำลังแห่มา คอยกับพักเบรกยงอาหารไว้ก่อนเนาะเพราะว่าคนหลายอยู่ มาเบิ่งเพิ่นแห่เคยก่อน บ้านเดียวกันเนาะบ้านเหนือบ้านใต้ ทีมเจ้าสาวเพิ่นกำลัง กั้นประตูอยู่รอเคยเข้ามาแล้วยังบ่มาจักเทื่ออยู่เนาะ นี่เนาะพี่น้องฝ่ายผู้ชายเนาะหรือว่าฝ่ายเจ้าบ่าวหั่นแหละ ตอนนี้สิเพิ่นก็ บ่ฮู้ รออันฝ่ายผู้หญิงมาจูงเอาเคยอยู่เนาะเพิ่นกำลังรออยู่ แต่บ่มี เสียงดนตรีเนาะ เสียงดนตรีแบบว่า ประกอบหั่นแหละ เพิ่นเนาะสิเพิ่นกำลังสิแห่มาผู้จักไปซ่าคือกันอะบ่ ญาติเจ้าบ่าวกันบ่ สลวนอยู่ สลวนขนาดเลยนะพุ่นอ่ะ
เจ้าบ่าวก็แก้มแดงๆค่ะ
เออ
สร้างลองบ่
โห
บ้านเขาเขียนเป็นสีได้เนาะ
เพิ่นกำลังยกท้ายรถไถนะพวกนี้มันหอมโพดเด้เพื่อจะให้เคยมาแล้วพี่น้อง เคยทาหน้าแดงๆนี่เป็นหมูเพิ่นเนาะ สลวนขนาด <laughs> กระดิ่งไงกุบกุบ ประตูขึ้นประตูท้อก็ยังผ่านบ่ได้โหยังอึกกระทึกกันอยู่หันอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหมู่เพิ่นนะ โอ้ ผู้ใดขันประตูแล้วก็ต้องให้เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์อีกเนาะ กว่าสิผ่านมาได้จุดนี้ มีแต่เสียงคนบ่มีเสียงเพลง พี่พุ่น
บ่มีตู้ดอกกันนี่นั่น
สมิธสมอย
ตู้มันบ่มีเฮือนนี่บ่มีเฮือนบ่ได้แม่นดอง
เพิ่นกำลังเข้าเฮือนเนาะ ขี้ฝุ่นควันชลมุนอยู่ เดี๋ยวเพิ่นจะกัดสูตรควันก่อนแล้วก็สีอ่านค่าดองก่อนแล้วก็จังสีแห่ไผ่มาขึ้นเฮือน หยายเนาะพี่น้องมาเหยียบเฮือนหยายอีก โอ้คน
ไปไหน
เออ บอ ทางนั้นบ่ได้เป็นเข้าได้ให้ได้เข้านะฮะนะ ได้เข้าไว้ให้ได้ สารวนวุ่นวายเนาะเสียอย่างเดียวบ่มีเพลงเนาะ <laughs> จะเป็นภายในเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องคนก็หลายพอสมควรอยู่เนาะ คนก็หลายหลายเต็มอยู่พระเดชเจ้าสาว กับเจ้าบ่าวอัน ที่ว่าอันห่มแพรเข้ามาอยู่เนาะ ห่มผ้าเข้ามาอยู่ แต่คือบ่ได้เห็นทางหน้าดอกพี่น้องว่าเขาไปทางหัวเพิ่นบ่ได้เนาะทางหน้าพุ่นนะ ทางหน้าเพิ่นเนาะเพิ่นสิปิ่นหน้าไปทางเหนือเนาะ อันนี้เป็นฝ่ายผู้ชาย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ว่าเลยเขาจะให้เบิ่งตอนเพิ่นแห่เจ้าสาวเมื่อเฮือน แม่ย่าหรือว่าเฮือนเจ้าบ่าวเนาะ ประมาณนี้ในเฮือนเพิ่น หมู่เจ้าสาวกันหลายพอสมควรเนาะ
มันแมนบ่ได้บาดดิ
เจ้าเคยสัมภาษณ์ โอสีเนาะ
อ้าวสีเด้อ
เห็น ติดตามอยู่
สีมัน
ตอนนั้นถามมา คนชื่อ วัด ชื่อจันไทย จันไทย หรือว่าพรแม่นบ่ มาสัมภาษณ์ แล้วเจ้าไป โอ้ ทางในเมืองแล้ว พี่น้องได้บ่
เพิ่นสูตรควันแล้วก็ไปผูกแขนเนาะ ผูกแขนแล้วพุ่นละจังสิพาไผเมือเฮือนย่า
ให้เฮาดอกเดียวนี่ เออ เพิ่นให้เฮาได้ดอก ให้เว้าคือนั่นนะ
อย่าปาก อย่าปาก ไม่ดากสิได้ยิน
เว้าง่ายๆ ข่อย
ขออนุญาตนะ
ฟังเสียงหมอครับ บ่ได้ธรรมดามัน
อย่าเสียงสั่นเด้อ พ่อบ้านเอ้ย อย่าเสียงสั่นหลาย
โอ้ย จับไป
เร่งขึ้นแหน่จักหน่อย เร่งขึ้นแหน่จักหน่อย บ่ได้ยิน
เร่งจนมันแดงจะเป็นได้
<laughs>
ความมักฮักระหว่าง
เมียกูก็อยู่เลย
ดังนั้น ในมื้อวันที่
ได้ว่า
4 เดือน 2
ธรรมดามันปัดเลิก
โอ้ยนายว่าเส้นชันนี่ดิ
ว้าว
เอา
เป็นเอกภาพ
ว่าเพียงว่าจะเป็น
ในการแต่งดอง
ใจ
ให้แก่ นางนก
อ้าว
ไสยะศักดิ์ นามสกุลเนาะ
โอ้ย ได้จะไปอ่านนามสกุลเขาก่อน
ไสยะศักดิ์อายุ 20 ปี
โอ้ย
ชาวนา สัญชาติลาว เชื้อชาติลาว ศาสนาพุทธ เป็นบุตรของท้าวนวล
เพิ่นบ่ได้เข้ามา เพิ่นนั่งตากแดด
อายุ
แม่มันแล้ว
19 ปี อาชีพชาวนา นางคำภู แม่เด้อ อายุ 47 ปี อาชีพชາວນາ ປັດຈຸບັນຕັ້ງບ້ານເຮືອນຢູ່ໃໝ່
สี่คือกันได
15 ล้าน
คຳໜັກ 1 บาท
โอ้ย หนักอีหลี
ງົວໜຶ່ງໂຕ
คำหนัก 1 บาท งัวหนึ่งโต
ບາດນີ້ມືຜາກ ມືຜາກຊູ ມີເງິນຈຳນວນ 2 ລ້ານກີບ ໄດ້ເປັນຮີດຄອງເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ອັນນີ້ຄືເຂົາຈະຟັງ.
ບາດນີ້ມື້ແຕ່ງດອງນີ້
ເປັນມື້ນີ້
ມີ 9 ລ້ານກີບ.
ວ້າຍ 11 ແລ້ວ.
ມາ 11 ເດີ 11 ເນາະ.
ມີ 9 ລ້ານກີບ ເປັນໂຕໜັງສື 9 ລ້ານກີບຄືເກົ່າ. ຄຳໜັກນີ້ 2 ສະຫຼຶງ ມືຜາກຊູ
9 10 11 ທັงหมดค่าดองเพิ่น 15 ล้านเนาะพี่น้อง 15 ล้านก็ประมาณ
เงินโต
เท่าใดเนาะ ประมาณ 40,000 กว่าบาท 50,000 บาทนี่แหละ คำหนัก 1 บาท งัวหนึ่งโต
ຍັງຄ້າງອີກ 4 ລ້ານກີບ ຄຳໜັກ 2 ສະຫຼຶງ.
ຖືว่าค่าดองก็สมมาพาควรเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิไปส่งเจ้าสาวเนาะ ขึ้นเฮือนย่านะพี่น้อง
ไป ไป ไป
บ่เปิดเพลงเนาะ เฮ้ย เฮ้ย มันบ่มีตู้เนาะ โอ้โห โอ้ เจ็บปวดขาเด้บัดนี้
แค่เล่นดูแค่จังหวะหนึ่ง ดูแค่บาท
ไว้น้ำอันตีนรถนี่แหละ แล้ว
นี่เด้อไปเท่าเอ้ย
ใส่เจ้าสาว
เอ้ยรถเจ้า
ต้องคุ้มต้องคุ้มต้องคุ้ม
เสื้อไม้ไปขับรถไถ จะสาวมาป่า
นั่งเลยเต็มมาส่งเจ้าสาวเนาะพี่น้อง เจ้าสาวเนาะนี่เป็นเจ้าสาว ไม่ได้สบายเนาะ
อย่าหกจ้องอย่าหกจ้องเปลี่ยนจ้องเปลี่ยนจ้อง แล้วจ้องฮะ
ใส่จ้อง อ้าวจ้องนี่เอา เจ้าสาวย่างเนาะอยู่เฮาน่ะ ขึ้นรถ
เอาคนตั้งแต่แม่คนที่ตกเลย ตายกูแม่
โอ้ยบางคน
เข้านี่ก็ได้บ่เพื่อนเขา ป้าจ่อเขาจะไปนะ เฮ้ยจอดแค่ทางไม่โก้ ไม่โก้
นี่บ่
โอ้ยเมาอะไรจะบอกกันค่ะ
จอดแคบทางให้แต่ปูมันหนักหัว
นี่บอลเด็กหน่อย
ไปขี่ขี่
จอดแล้ววิโก้จอดแล้ว ตอนนี้วิโก้มันจอดแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มาส่งเจ้าสาวขึ้นเฮือนเจ้าบ่าวเนาะหรือว่าขึ้นเฮือนหย่าแหละเนาะพี่น้องต่อจากแห่เจ้าบ่าวไปเฮือน เจ้าสาวแล้วก็มาส่งเพิ่นมาเนี่ย ผู้เจ้าสาว อันนี้เป็นเฮือนฝ่ายซ้ายเนาะ ก็เฮือนหลังใหญ่เลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นคลองสมมาหยาเลย อันนี้เป็นหมู่เจ้าสาวนะเฮาค่ะบ่เป็นหมู่เจ้าสาวนะคะ เป็นลูกด้วยซะหน่อยง่ายก็ได้ อันนั้นเป็นสลงสะพอด นั่นเป็นสะอ่อนนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันหัวยางหลายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ เพิ่นหยอกเพิ่นแซวกันลิ้นเนาะเพิ่นมาหย่ามาหับมาลูกไผ่แล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะจูงแขนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นประเพณีลาวเนาะพี่น้องหลังจากที่ฝ่ายชายแห่ไปเฮือนฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วฝ่ายหญิงก็ต้องมาเฮือนฝ่ายชายมาขึ้นเฮือนย่าเนาะว่าง่ายๆก็ได้ พี่น้องอันนี้เป็นเฮือนฝ่ายชายก็ใหญ่พอสมควรผู้ฝั่งนั้นสิเป็น เครื่องเสียงที่เพิ่นกำลังนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันอยู่เนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้เป็นเฮือนฝ่ายชายบ้านเดียวกันแต่บ้านใต้บ้านเหนือเนาะ เพิ่นก็จัดยิ่งใหญ่พอสมควรได้เลยเฉพาะมาผ่ายยิ่งเนาะพี่น้อง ลมงัวตั้ง4โตเนาะเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่พอสมควรพวก เบียร์พวกหยังโอ้บ่ว้าวเพียบมีทุกอย่าง ครบเครื่องครบวงจรเนาะ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮา ถ่ายตอนแห่เคยแล้วไปทีบร้อยแล้วก็ถ่ายตอนแห่อันเจ้าสาวเมื่อส่งเฮือนไปขึ้นเฮือนไม่หยาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะขอจบคลิปไว้สำหรับก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายบัดสุขุสุขคนเด้อ